ก่อนหน้านั้นไม่นาน
You like the display?
This is nice, man. You did this?
Yeah, it's team effort. I helped.
What? What's your name, bro?
Jake.
Jay. It's nice.
Right on. Right on, Jay. You need anything, just let me know.
Will do, Jake, man.
เอ้ยโย่สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมแพงนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม NBA 2K20 นะครับผมกับ MyCAREER Mode นั่นเองนะฮะ วันนี้เชฮุยเรากลับมานะครับ ก็ <laughs> นะอย่างที่เห็นไปนะฮะเมื่อตอนต้นคลิปนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะในช่วงเวลาที่ผ่านมาก่อนที่เราจะต้องมาแข่งกับ Milwaukee Bucks ในวันนี้นะฮะเกมที่แล้วเนี่ยเป็นเกมแรกนะฮะที่เชฮุยแล้วก็ Warrior นะฮะพบกับความพ่ายแพ้ นะครับหลังจากที่ชนะมาอย่างยาวนานนะฮะชนะกันอย่างต่อเนื่องกันอย่างยาวนาน แต่ว่ามาพลาดท่าครับแพ้ให้กับ Sacramento Kings นะฮะดูสกอร์ก่อนนะ Warrior มาพลาดท่าใน quarter สุดท้ายนะครับทำแต้มหล่นไปเยอะมากอะแล้วก็ Fox เนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างโหดเลยครับโคตรโหดเลย เจอกันครั้งแรกยังไม่เจอเลยนะ Fox นะฮะโหดมากทำไป 48 แต้มนะฮะส่วนเชฮุยเนี่ยก็ทำไป 47 แต้ม 13 rebound 7 assist เลยนะ แต่ก็ยังช่วยทีมไม่ได้นะเคอรี่ก็อุตส่าห์ทำ 28 แต้ม แต่ว่าตัวสำรองอ่ะเราสู้เขาไม่ได้นะฮะ พลาดท่าแพ้เป็นนัดแรกไปนะฮะโอเค เราไปดูเกมกันต่อเลยดีกว่านะฮะกับการเจอกับ Milwaukee Bucks นะครับไม่แน่ใจว่ายานิสอันเตโตคุมโปจะได้ลงหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเหมือนจะเห็นว่าเขามีอาการบาดเจ็บนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูstat แล้วก็ไปที่ injury report นะฮะพวกทำเนียบของนักกีฬาที่บาดเจ็บนะฮะจะเห็นว่าอันเตโตคุมโปเนี่ยบาดเจ็บนะครับบาดเจ็บตรงหัวไหล่นะครับแต่ว่าไม่ได้เจ็บแดงนะแค่เหลืองๆนะฮะอาจจะพอลงได้นะแต่ว่าค่าพลังลดเหลือ 91 นะฮะคือเราจะต้องเจอกับยานิสอยู่แล้วไงทั้งเกมอะนะถ้าเกิดว่าเราตัดกำลังเขาได้แบบนี้ <laughs> อย่าเรียกว่าเราตัดกำลังดิเขาเจ็บเองนะฮะแบบนี้ก็น่าจะเล่นง่ายขึ้นนะฮะสำหรับ Warrior นะครับโอเค ไปดูกันต่อเลยดีกว่านะฮะ Let's go
Today, we are Warriors.
แล้วเชฮุยก็มากับรองเท้าคู่ใหม่นะครับที่ ผมไปออกแบบมาเองนะฮะ ตอนออกแบบก็เท่ดีออกสี แต่พอออกมาแล้วมันดูแบบ สีหวานเย็นมากเลยครับ สีเหมือนขนมเลยฮะแนวดีนะฮะปลอบใจตัวเอง เชฮุยตอนนี้ครับฟอร์มก็ยังร้อนแรงอยู่เหมือนเดิมนะฮะ
Against the Milwaukee Bucks. Well, for the Bucks, they're in the midst of a three-game losing streak, hoping to break out with a win tonight.
วันนี้ต้องใช้มิดเดิลตัน นะครับผมคริส มิดเดิล ตัน
We'll see if they can.
หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะ มา Bucks ปะทะ Warriors
And a wonderful home for the Warriors, but we know San Francisco will be too.
วันนี้เป็น โอกาสที่ดีครับ ที่ Warrior จะเก็บ ชัยชนะ
Thanks, DA.
อีกครั้งหนึ่งนะฮะ <laughs> หลังจากที่เกมที่แล้วพ่ายแพ้ให้กับ
And a chance to take a look at some numbers for him.
Sacramento สแครเมนโตคิงนะฮะ 10 เกมล่าสุดครับเชหุยทำไป 40 แต้มนะครับผม field goal ทำไป 71% นะฮะ ดูรองเท้าดีดูใกล้ๆก็สวยดีนะ แต่พอออกไกลๆแล้ว สีหวานเย็นมาก วันนี้ต้องใช้มิเดิลตันแล้วครับผม ลงมาแทนยานิดนะฮะที่มีอาการบาดเจ็บ วันนี้มิเดิลตันจะต้องเจอกับเชหุยแล้วครับ มาแล้วเพื่อน ฮึบโอ้โห โลเปสครับ steal ได้ฮะ สวยไม่ได้หรอก โอ้โหแต่ rebound ไม่ได้ครับใต้แป้น วันนี้งานง่ายของเราเนี่ยฮะเราต้องทำแต้มให้เยอะ ทำแต้มให้เยอะไว้ก่อน เพราะว่าไม่ได้เจอกับ ยานิด นี่ไป เคอรี่ไปเลยเคอรี่ เพื่อนชุด ซึม อะไรวะ แมทธิวต้องขึ้นแล้วรอ rebound สวย ไป ไปซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา ยัด จะติดโลเปสอีกแล้วโอ้โห โลเปสนี่แขนยาวมากครับ วงสวิงกว้างมากครับต้องระวังให้ดีนะฮะเวลายัดวงในเนี่ย แมทธิว ต้องขึ้นแล้ว2 วิอุ้ย สวย สวยถ้าเป็นยานิดนี่น่าจะเสร็จแล้ว เพื่อน สวย เยี่ยม มันต้องอย่างนี้ โอ้ไม่ลง อะไรวะ
You have to be balanced. You just can't be an inside team that can't shoot threes.
ฮิล มิดเดิลตัน ขึ้นโอ้โหเขียวขนาดนี้ต้องลงเลยครับ
You can't be a team that just shoot threes. You have to have guys
ต้องยอมเขาแล้วครับ
that can dribble, that can catch and be standstill shooters as well, so that when you have the guys that dribble and get that space, their hands are ready and they're already ready.
แขนยาวหรือไงฮะ ต้องวิ่งอ้อม ไกลๆ นั่นนะ ถ้าไม่งั้นนี่เดี๋ยวโลเปสควักได้นะ
They're already prepared to shoot. It'd be really nice to have. I mean, who knows? If you want to look all the way ahead to the finals, it's possible these teams can see each other there.
วันนี้ไม่มียา นิดแล้วก็ เชหุย ครับ เจิด จรัสแน่นอนวันนี้
So both teams looking to make a statement in their first meeting of the season.
ขโมยซีนแน่นอน วันนี้ ฮิล เจอเคอรี่ครับ ให้ที่โลเปส โลเปสขึ้น คืนมิเดิลตันต้องชูดเลยครับผมฮิล รอ rebound โอ้โหติดโลเปสโอ้โหอะไรเนี่ย
Now, you got to respect the effort. When Lopez is determined to rebound the ball, it makes a difference.
rebound ไม่ได้ครับโอ้โห แต้มยังตามมา ติดๆเลยฮะ โลเปส ไม่บราวน์ ยัดมาไม่ลง สเปลแมน เพื่อน มาสวยๆ เอ้าทำไมผม
At the trade deadline last year,
โอ้ โหฟาวลงครับแม
Robert Lopez stayed focused.
่ ไม่ยัด ตั้งแต่จังหวะแรกเนี่ย
I mean, just a very dependable center who shows up every night to do the job.
คือผมกด แล้วแหละ กระโดดจับแล้วก็ลงกับพื้นเฉยเลย แต่กลายเป็นดีครับได้ฟาวลงไป
Yeah, Lopez isn't going to be Be a main key to a team.
แร็กนี double team โลเปส ไม่ลงแน่นอน เสร็จไป Come on ยัดให้ลูนี่ หันกลับมาเรียบร้อยครับผม assist เยี่ยม ยังนำอยู่ 7 แต้มเหมือนเดิมนะฮะ มา โดนเปลี่ยนตัวครับ ไปพักก่อน เชหุยนะฮะ กลับมาอีกทีหนึ่ง quarter ที่ 2 นะครับ เหลือ 6 นาที 14 วินะครับ ทีม โอ้โห โดนนำเฉย เมื่อกี้กูทำแต้ม ช่วยกันทำแต้มมา นำ 7 แต้ม กลับมาอีกที โดนนำไป 5 แต้มคืออะไร ยานิดก็ไม่มี steal ได้ ยา โอ้โห มือไวครับฮิล แป๊บเดียวโดนนำไป 7 แต้มครับ เปลี่ยนกันซะงั้น มาแล้วเพื่อน โอเค กูอีกแล้วใช่ไหม ผมต้องลงมาแบกอีกแล้วใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ โอ้ย โอ้โห จังหวะขึ้นนึกว่าจะบล็อกได้นะฮะ โอ้ ทอมสันไม่น่าพลาดครับ จัดไปเพื่อน ซึม สวย มา ให้มันได้อย่างนี้ เมื่อผมอยู่ต้องช่วยกันทำมาหากินนะ ช่วยกันเล่นหน่อยนะ อย่าให้ผมต้องหลังแอ่นนะครับ นี่กลับบ้านทุกวันเนี่ย ต้องทา Counterpain นะเนี่ย เพราะปวดหลังมาก ก่อนพักครึ่งนะครับ เหลือเวลาอยู่ 3 นาทีครึ่งนะฮะโอ้ยลุยเข้ามาแล้ว ไม่ได้หรอก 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 จะทำแบบเดิมไม่ได้หรอก หยุดไม่ได้หรอก หยุดไม่ได้ อ้าว <laughs> ชิบ ฮิล โลเปส สกรีนให้ครับ ฮิล ลุยเข้ามา ให้โลเปสขึ้นชูต 3 แต้ม โอ้โห ลงเฉยเลย โอ้โห ผมไม่ได้ปิดไง คิดว่าเขาจะชูตไม่ลงนะฮะ ลงเฉยเลย อ้าว โดน steal อีก steal อีก คิวปิด ริวอีก ชิวิก อู้ นี่น่าจะเป็นแต้มที่ 3 อ้าว ไม่ลง ไป ไป พลังมา ไปเพื่อน เคลรี่ เยี่ยม กลับมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เหลือประมาณ 1 นาที 50 วินะครับ
Have ridden him today, and it has paid off in a big way.
โอ้ข้างใน
Yep, it goes in, and the Milwaukee lead is cut to just one.
เรียบร้อย แต่แต้มแต้ม
The basket from Cauley Stein.
แต่แต้มตาม
And it's important for Cauley Stein's confidence that he gets these interior shots to fall.
อยู่ 1แต้มนะเพราะว่าเมื่อกี้มิดเดิลตัน ยิง 3ไป
The more he sees the ball go in, the more assured he will feel down inside.
มาอีก แล้วฮิวมาอีกแล้วฮิวจะลุยได้อีก แล้ว
Here's Hill, and again, it's Milwaukee converting.
โอ้ โหดูดิดูฮิวดิ จบครึ่งครับ เชวุยทำไป teammate เกรด A นะฮะ field goal 83% นะครับ24แต้ม9 rebound 7 assist นะฮะโอ้ ทำขนาดนี้ทีมยังตามอีกนะฮะ
And if you're rated by history has not been given their due.
เบนเดอร์ครับ
Oh, yeah, definitely. I think when you look at White Chocolate, Jason Williams, and what he started in
อ้าวลงลูกเดียวโอเค
the culture of play and what he continued.
เคอรี่
And you look at Ben Wallace, who I played with 4 years at Washington, and he was coming off the bench there.
ขอ ดี ผมอุตส่าห์ย้ายมาอยู่ Warrior เพราะความคิดที่
Third quarter of basketball, about a minute and a half in.
ว่าผม เล่นเป็น small forward ใช่ ไหม
It's back to Hill.
ผมมันสายไถสายทำแต้ม2แต้มอยู่แล้วนะฮะ
And foul on the shot, so he'll get a chance at the line.
ก็กะจะมาอยู่กับทีมที่ยิง3แต้มเก่งๆนะฮะเคอรี่ทอมสันอะไรพวก
They get Stephen Curry.
นี้
And with Hill's length and athleticism, you're almost surprised he doesn't get to the line more often.
นะ กลายเป็นว่า ผมมาอยู่นี่ ยิงกันไม่แม่นเลยนะฮะขนาดโล่งเป็นกิโลอ่ะโล่งเป็น ทุ่งอ่ะ
Well, George Hill, the veteran guard, doesn't produce at the volume
ไม่มีใครประกบเลย อ่ะยังยิงไม่ลงกันเลยนะฮะ
he.
กลับมาอีกทีนึง ชิป เอ้า พลิกขึ้นมานำเฉยครับ2แต้มเนี่ย quarter ที่3เหลือประมาณ2นาที 50 วินะฮะ
Picked off in midair.
โดน steal ได้เฉยเลย อยู่ๆจะเก่งก็เก่ง อยู่ๆจะเก่งขึ้นมาก็เก่ง
Up top, Russell. 12 points for him.
ซะงั้น
Count it.
ฮะ
26 points for him.
ยังไงเนี่ย
And I like Russell's ability to.
Their biggest lead of the game was 9.
เพิ่ง ลงครับฟิตอยู่
And boy, have they been hitting the backboard in this game or what?
โอ้เพื่อน ฮึบ
Kind of surprising it's such a tight game.
ติดไฮไลท์เลยทีเดียว
Ooh, <laughs>
ฮึบ
inflicting some punishment with the two.
โอ้ two hand dunk ขอสวยๆลูกนี้
And here's the fast break. Russell leading the way.
อึ๊บ อ้าวไม่ลงเพื่อนมันใกล้ไป
And no good. And Milwaukee the other way now.
ไม่ใช่ มันใกล้ มันไกล ไป
After this one, they're off to Sacramento to take on the Kings.
steal เยี่ยม
That is game 3 of this 4-game trip.
ฮึบ โอ้เชด
Rebounded by Blakeney. Blakeney's got his fourth rebound in this.
เชด
8.5 points a game.
โลเปส
4 on the shot clock.
ดันเลย ครับ
Here's Lopez.
ฮึชึบ เยี่ยมไป
Milwaukee, no good that time either.
ไป
Warriors leading by 6.
ฉันไม่ได้พวกแกก็ต้องไม่ได้เหมือนกันข้างในมาแล้วลู นี่
To the paint. Here's Looney, and he takes the feed in stride and slams it home.
บึ้ม สวย triple
And he can do a lot more damage to the rim than that.
double
Confidence in his scoring ability.
มา
And he's going up for the alley-oop.
ฮึชึบ
Throws down the alley-oop slam.
Oh, and the lead gets bigger on a ridiculous offensive sequence.
That
ภาพปกต้องมาครับ ภาพปกต้องมาแล้วครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ต้องเป็นภาพปกเนี่ย จะขึ้นให้มันไกลกว่านี้ได้ไหมเนี่ย ซูมอีกนิดนึง อีกนิดนึง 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 อีกนิด อีกนิด อีกนิดนั่นแหละ ถอยห่างอีกนิด อีกนิดนั่นแหละ ห่างอีกสักนิด อีกนิดนั่นแหละ เออ อู้ อู้เท่จัด นี่เห็นแสง อย่างนี้ โอ้ สวยงาม โอเคครับ
Ball movement.
ผมน่าจะ อยู่ได้อีกสักประมาณ
The pass to Lopez.
2 นาทีประมาณนั้นมั้ง
Stolen by Cauley Stein.
วิ่งไปเพื่อน สวยๆ
It's deflected.
โอ้โหโด
Matthews with the steal.
<laughs> น steal อะ
And now Mason running the floor all by himself.
เออ
Got a hand on it, and that's out of bounds.
เออ
Milwaukee will retain possession.
เอ อ ยังไง ดูยิ้ม
George Hill's checked in for Frank Mason.
<laughs> ยิ้มมุมปากซะด้วยครับ โอ้โห ตกบล็อกจังหวะนี้ฮะ สนั่นหวั่นไหว
Sweeping decisions, I think, is also a bit costly too.
โดดเช็คก่อน อ้าวพลาด จริง
But I don't think any league in the history of sports has had more players
พลาดจริงด้วย เออชึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
speak up for issues in society than ours.
ยังไง
Let's go back to Bill Russell and others, the way that they started the game and came in,
Take over slasher ครับ ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ หน่อย
have to love it. And I love the fact that the league is to speak out to make society better.
โอ้เพื่อน
Then it's not just good for the game,
ง่ายๆครับ
it's great for all of us. So kudos to Kyle,
แต้มที่ 40
to Jazz, and everyone doing all they can. And you got to appreciate the length Lopez has.
มาอีกแล้วฮิว
He's effective at using it to stifle.
ไม่ลงครับจังหวะนี้
Well, they've been better than good on the glass today, and there is a glaring discrepancy between these two teams in that area.
เอา เคอรี่ ขึ้น สวยฟาวลง
And he's got a free throw coming up as well.
ฮะ ถ้ามาได้อย่างนี้
So we'll see Steph Curry. They'll be facing Kawhi Leonard and the Los Angeles Clippers.
เกมหน้า ต้องเจอกับคลิปเปอร์ นะ
And then on Sunday,
ต้องเจอกับ คาไวนะ
they'll be taking on Jonas Valanciunas and the Memphis Grizzlies.
เลียวนาร์ด สำหรับเชหุยนะ
And just looking ahead to what's on tap, there are a lot of winnable games for them, but you can't go into the stretch with that mentality.
โอ้ ทอมสันขึ้นไม่ได้ เคอรี่ screen
You've got to focus
screen
on what's in front of you and bring it
ชึบ ซุบโอเค
every night.
And the shot goes in. Get our Jordan Player of the Game.
Play of the game ครับไม่ใช่ไกลที่ไหนครับ
And what an amazing ball game we've seen from him.
เกมแพงเชหุย นั่นเองนะฮะ
It's been a one-man show worth
คนนี้ก็ยัง The แบกคนเดิม
the price of admission <laughs> all
The แบกคนเดิมครับ
by itself. There wasn't anything he couldn't do on that court tonight.
The better he played, the more these fans got revved up. And that continued to play out over the course of his amazing performance.
มา ยังอยู่ ยังอยู่ ได้พักหายใจหายคอกันสักแป๊บหนึ่ง ช่วง
Curry against Hill.
ขอเวลานอกนะฮะ แต้มนำอยู่ 16 แต้ม 4 นาทีโอ้โหโล่งๆ
Lopez outside.
โลเปส 3 แน่ อุ้ยไม่ ลง
Milwaukee, no good that time either.
เนี่ยผมโดดช้าแล้ว เห็นปะ
And
โอ้โห
inside, tries yet again.
เออ
It's blocked.
เออเออบล็อกอีกแล้ว
And it's the Warriors on the break.
Pushing it up. Lays it up and in off the pretty assist.
ซึมสวย
Great body control and touch on the floor to Draymond, making it look easy.
18 แต้ม 2 นาที 20 วินะ เชหุยน่าจะอยู่จนจบว่ะ
And there's the pass to Middleton.
นะเพราะว่าโค้ชน่าจะกลัว ถ้าพักเชหุยเนี่ ย
Hill against Curry.
เดี๋ยวโดนนำนะเดี๋ยวโดนพลิกเกม
Middleton left side.
จริงๆผมก็โดดไม่ค่อยขึ้นแล้ว วิ่งไม่ค่อยออก
Just 4 to shoot.
4 วิ แมทธิว แมทธิวแมทธิวต้องขึ้น
Here's Matthews, and Thompson sends it back.
โดน บล็อกเต็มแขน
Oh, he hasn't been much of a shot blocker in his career, but Klay denies that.
กรีน ไปแล้วฮะ กรีน dunk โดนตี ฟาวล์ครับ
And plenty of contact on the shot, so 2 free throws. Just 5 to shoot. Down low. That's tipped.
เอาหลุด
Stolen by Middleton. There's a 4-second difference from the shot clock to game clock.
steal ได้ steal <laughs> steal คืน
Strong with the one-handed jam.
And credit the whole team. It was a focused, concerted effort.
มา ยืน quarter นี้จนจบเกมเลยครับเชหุย
Middleton outside.
ปล่อยเขายิงไป
His three-pointer's off the mark. So we see the Warriors taking the game here.
เรียบร้อยครับ
It was a tale of two teams tonight, one that was in total control, operating flawlessly.
Golden State Warriors ครับผม เอาชนะ Milwaukee Bucks Milwaukee Bucks ไปนะฮะ
The other just searching for answers that they could never find.
113 ต่อ 96 คะแนนนะ
I mean, the energy here is just so tremendous.
ครับ โอเค อ่ะ
Hey, man, I just want to say thank you guys.
พูดเลย
I appreciate it, man. I'm humble.
ก็ขอบคุณทุกคนนะ
Thank you, coach.
ผมคงไม่มาไกลขนาดนี้หรอกครับ ถ้าไม่มีทุกคนแน่ ตอบดีซะด้วย โอ้โห แล้วดูสูทผมยัง <laughs> เป็นสูทแบบ low class อยู่เลย แพตตี้ว่าไงครับ
Whoa.
คุณทำแต้ม assist แล้วก็ rebound ได้เยอะที่สุด บล็อกแล้วก็ steal ด้วย เป็นยังไงบ้าง
Man, it's
เป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากครับผม perfect เอาละครับสำหรับ part นี้นะฮะตัดจบตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันใหม่ใน part หน้านะฮะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามดูกันนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่วันไหน บ๊ายบายครับ